วันนี้นะคะเราก็มาที่อิ่มอุ่นสตูดิโอนะคะ เพื่อมา ถ่าย wedding นะคะ อยู่แถว เซ็นทรัลนะคะ ถ้าใครได้มาเซ็นทรัลนะคะ อาจจะไม่ชัดใช่ไหม ใครที่มาแถวเซ็นทรัลนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลนะคะ อันนี้คืออิ่มอุ่นเวดดิ้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากมาถ่ายนะคะ มาถ่าย wedding นะคะ ก็ฝากร้านนี้ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงนะคะ ถึงหนึ่งทุ่มนะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์นี้ก็ได้นะคะ
เบบีเสิร์ฟน้ำก่อนแล้วนะแม่คิดว่าเบบีลืมเสิร์ฟน้ำแล้ววันนี้นะ เสิร์ฟน้ำแล้วก็กลับบ้านได้แล้ว
อุ๊ยลืมเอานี้ออกไปมันคือเป็นมั่วๆ เห็นเจ้าบ่าวนิดนึงนะคะ ขออนุญาตลง story หน่อยนะคะ แล้วหยิบใส่กล่องด้วยค่ะกล่องก็เลยโฟกัสรอบอ่ะที่นี่
บอกว่าเห็นมันมาแล้วยิ้มได้มันมา ยิ้มอุ่นไปกับจีจี้ไหมลูก จีจี้ไปไหนนะ
จีจี้ไปวาลินไง
จี้ไปกินหมูกระทะ
จีจี้ไปกินหมูกระทะไปไหม
ไปอีหลี
โอเค
ช่วงนี้ไปน้ำทุกคน
แต่ว่าจีจี้ขอเสร็จงานก่อนแป๊บนึงนะ
บอกหูเรื่องบ่ล่ะได้เบิด ฉันนั่งหาเธอก็ได้ ได้หมดถ้าสดชื่นนะจีจี้ จีไปหายายใหม่บอก
ไม่ใช่ค่ะพี่แอนค่ะ
ผู้สาว ไปงานกับรับปริญญานั่นละรับปริญญาหลายหลายช่วงนี้
แมนช่วงนี้นอกรอบ
หลายแง่
ไม่หนูยังไม่มีวันว่างเลยหนูว่าจะเมียดสังคายนาของกับว่าหนูมีเวลาอยู่
เอาไปลูกช่วงนี้แม่ขอพักก่อน แม่บอกน้องว่าแม่ผ่านก่อนลูก
ช่วงนี้ เก็บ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 
เป็นเก็บบานเดีย ไม่ใช่หลังปีใหม่บ้านมันก็จะเสร็จแล้วบอ
เอ่อที่เขาบอกว่ากุมภามีนาค่ะประมาณนี้
เออประมาณนั้นใช่
แต่แต่กำหนดการมันจะอยู่ที่ประมาณเมษา
อืมไม่ต้องรีบ
แต่ว่า
รอให้
กำหนด
ปูนเซ็ตตัวนี้ก่อน
กำหนดการหกเดือนน่ะแต่ว่าพี่เขาสร้างปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลย
ของหนูได้ใส่อันนั้นไหมแผ่นกันความร้อน
ใช่หมดค่ะใต้หลังคาอีกใช่ไหมคะใช่ แผ่นกันความร้อนอะไร
ของแม่นะไม่ได้ใส่จะได้รื้อใส่ใหม่
แกบ่นปูนให้หนูแค่ กี่วันเองอาทิตย์หนึ่งมั้งเอานั้นมาห่อไว้ โอ้ยเปิดประตูพี่สาวด้วย ลูกสาวใส่รองเท้าเลยค่ะ ไปถ่ายดี
ขอเฉพาะตามมาที่กล้องจ้า เอียงหัวไปซ้ายไหม ใช่กดหน้าลงหน่อยนึง หัวเราะเล็กๆ
อีกทรงหนึ่งเรียกแบบ เป็นอะไรไหมแม่
น้องขอถือว่าเปลี่ยนผม
หรอ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนก็ได้แป๊บเดียวจะได้คนละลุก ยิ้มจ้า ขอหันมาหากล้องจ้าใช่
แต่ว่างามแห้งเด้อ หนูหูเหรอ
แต่อย่ากลางเดียวนะคะเราไม่ได้จบขอบคุณ
หันกลับไปยิ้มมองกระจกค่ะ เฮ้ยตามมาใหม่ มองไหล่ตัวเองนิดนึงมาเลยขึ้นมา
แต่อย่ากลางเดียวนะคะเราไม่ได้จบขอบคุณ
หันกลับไปยิ้มมองกระจกค่ะ เฮ้ยตามมาใหม่ มองไหล่ตัวเองนิดนึงมาเลยขึ้นมา